ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พาน้องโชยุมาอาบน้ำกันสักหน่อย ช่วงนี้ตัวเริ่มมีกลิ่นตุๆแล้ว เลยพามาที่ Fashion Island วันนี้ที่นี่เขามีจัดงานขนมหวานพอดี ไปดูกันครับว่าในงานจะมีอะไรขายบ้าง พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
Rabbit Let's Go!
ดีนะครับที่วันนี้ผมนึกหยิบกล้องติดกระเป๋ามาด้วย เพราะวันนี้ต้องพาโชยุมาอาบน้ำที่ Fashion Island ก็เลยหยิบกล้องติดมาสักหน่อย เผื่อว่าวันนี้ที่ห้างจะมีงานอะไรที่น่าสนใจ พอมาถึงก็เป็นอย่างที่คิดครับ มีงานขนมหวานพอดี ผมกับน้องแทมเห็นแล้วพากันยิ้มชอบใจเลย ทำไมนะหรอครับ ก็จะได้กินขนมที่อร่อยอร่อยอีกแล้วยังไงครับ เพราะเวลามีงานแบบนี้ทีไร เขาก็จะขนร้านขนมอร่อยอร่อยมาประชันกันออกร้าน ให้เราได้เลือกชิมกันอย่างจุใจไปเลยครับ
แอมสตรอเบอรี่
อยากกินสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
งานในปีนี้ก็ไม่ทำให้พวกเราได้ผิดหวังกันอย่างเช่นเคย
ข้างบนเป็นรูปเท่าไหร่
เพราะในปีนี้เขาได้ขนขนมหวานจากร้านดังๆกว่า หนึ่งพัน เมนู ที่จะทำให้เราหวานแล้วหวานอีก เดินกินกันตัวกลมกลับบ้านกันไปเลย และยังจัดมุมถ่ายรูปคาเฟ่สุดเก๋ไก๋ที่เลิศที่สุดแบบฉุดไม่อยู่ มาให้พวกเราได้ถ่ายรูปกันอย่างหนำใจ ใครไม่มาถือว่าพลาดเลยนะครับ คนรักขนมหวานต้องไม่พลาดงานนี้ เพราะในงานมีทั้งเค้กเบเกอรี่ น้ำหวาน ชากาแฟ จากร้านดังกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า มาให้เราได้สัมผัสกันถึงที่นี่ รับรองมางานนี้ไม่มีผิดหวัง
ขายกว่าขนม
ขนมบ้าบิ่นกล่องละ หกสิบ บาท เห็นแม่จอยชอบกินมาก เจอที่ไหนเห็นซื้อกลับบ้านทุกที มีร้านขายสตรอเบอรี่เสียบไม้เคลือบน้ำตาลอีกแล้ว น้องแทมเห็นแล้วร้องอยากกินอีก สงสัยติดใจที่ได้ชิมตอนงานเกษตรแฟร์ นอกจากขนมหวานของต่างประเทศ ขนมหวานแบบไทยๆ ในงานก็ยังมีขาย ขนมตะโก้หน้าตาน่ากิน ราคาก็ไม่แพง สี่ชิ้นเจ็ดสิบบาท หรือจะหกชิ้นหนึ่งร้อยบาท ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวต้มมัด ข้าวหลาม ปีนี้ก็มีขาย ราคาก็ไม่แพง พอๆกับร้านนอกห้างเลย ร้านบ้านฝอยทอง งานนี้ก็ไม่พลาด เจอกับเขาทุกที่ทุกงาน ร้านเบเกอรี่มากมาย ให้เราได้เดินเลือกชิม ใครที่ลดน้ำหนักอยู่ อย่ามางานนี้นะ จะอดใจไม่ไหว นอกจากร้านขนมแล้ว เขายังจัดมุมให้เราได้นั่งกินอาหาร เหมือนกับว่าเราอยู่ในคาเฟ่สุดชิค จะนั่งกินขนม หรือจะถ่ายรูปก็ได้ทุกมุม เอาใจพวกเราสุดๆขนมรูปปลาสัญชาติญี่ปุ่น จากร้านทามายากิ ขอเดินดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ ชูครีมร้านนี้หน้าตาน่ากิน ต้องเติมความหวานกันหน่อยซะแล้ว นี่เค้กรูปตัวอะไร หน้าตาน่ารัก แบบนี้ใครจะกินลง ดูสิ มีแต่เค้กน่ากินทั้งนั้นเลย แล้วแบบนี้ใครจะอดใจอยู่ นอกจากขนมหวานก็ยังมีไอศกรีมอีก มอนโต้ไอศกรีม มีหลากหลายรสชาติ รอให้คุณมาชิม กินขนมหวานก็ต้องมาจบที่ชากาแฟ ร้านนี้ก็มีหลายเมนูให้คุณได้มาลอง วิวเฟเวอร์ กาแฟสกัดเย็นในขวดไวน์ มาแบบใหม่ เพิ่งเคยเห็น อร่อยจัดจ้านไม่เหมือนใคร ร้านชากาแฟมีมาให้เราเลือกหลายร้านเลยนะ ช็อกโกแลตก้อนเล็กพอดีคำ หน้าตาน่ารัก เลือกได้ตามใจ ร้านน้ำร้านกาแฟหลายร้านขนกันมาให้เราได้เลือกชิมกันเต็มที่ ไม่ว่าจะน้ำผลไม้หรือน้ำหวาน ชิมกันได้อย่างจุใจ ทาร์ตไข่ขนมโปรดของใครหลายๆคน งานนี้ไม่พลาด มีมาให้เลือกด้วย มองบนคาเฟ่ ร้านผีน้อยตะมุตะมิกรอกตาบน ที่สายขนมชอบความน่ารักต้องถูกใจ กับเมนูต่างๆมากมาย ร้าน Wabi’ ร้านเบเกอรี่ชื่อดังย่านเอกมัย กับเมนูพิเศษครีมโทสต์ ยกมาให้ทุกคนได้สัมผัสความอร่อยกันที่นี่ ร้านไอศกรีมก็มีนำมาให้ได้เลือกกันหลายร้าน แต่ละร้านจัดโปรกันกระหน่ำน่าดู ยิ่งมาร้านนี้เขาทำหน้าตาดึงดูดใจมากๆ ไอศกรีมหน้าตาน่ารัก ก่อนกินต้องถ่ายรูปคู่ก่อนนะ ใครติดใจนมสดฮอกไกโด ที่นี่ก็มีขาย สองแก้วหนึ่งร้อยบาท ต้องไม่พลาดนะ ร้านนี้เป็นแพนเค้ก ใส่ไส้ครีมคัสตาร์ด มีหลายรูปแบบ ใส่ไส้มาให้ฉ่ำๆล้นๆ เต็มๆคำไปเลย ร้านนี้เขายกโดนัทมาให้เลือกมากกว่า สามสิบ รสชาติ ให้คุณเลือกได้อย่างจุใจ พร้อมกับโปรโมชั่นซื้อ สาม ชิ้น ฟรี หนึ่ง ชิ้น จะเดินไปตรงไหนก็เต็มไปด้วยขนมทั้งหมด ก็เราอยู่กันในงานขนมหวานนี่นา เจอทองหยิบทองหยอดก็ต้องแวะซื้อสักหน่อย แต่ไม่ได้เอาไปกินนะ จะเอาไปไหว้พระ โอยุสงสัยจะเบื่อแล้ว ดูทำท่าเข้าสิ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเดินดูของกินก่อน ข้าวแต๋นทั้งแบบหวานเวอร์และหวานแบบปกติ หรือจะเป็นแบบจิ๋วก็มีให้เลือกหลายแบบ ขนมสาลี่นุ่มฟูก็ดูน่ากิน สาคูร้านดังก็มางานนี้กับเขา เจอบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอีกแล้ว ร้านนี้ชิ้นใหญ่เต็มคำ สายไหมทำซะน่ารักเชียว เป็นตัวการ์ตูนที่เด็กๆชอบด้วย ครีเอทกันสุดๆ จะไปทางไหนก็มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้น ไมโลรถโรงเรียนมากับเขาทุกงานเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนกลายเป็นคนสนิทกันไปแล้ว ไม่ว่าจะไปงานไหนก็เจอ มางานนี้เราแทบไม่ต้องไปที่ไหนไกล เขารวบรวมขนมอร่อยมาไว้ที่นี่หมดแล้ว ขอแค่มาแล้วเตรียมเงินในกระเป๋าไว้ให้ดี ได้มีกลับบ้านไปกระเป๋าฉีกกันแน่นอน โซนตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขนมไทย เขารวบรวมมาให้เรากันแทบทุกชนิดเลย ขนมหม้อแกงแม่ยาย สูตรแป้งแบบโบราณที่ปรับปรุงสูตรใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย มาพร้อมแพ็กเกจสุดน่ารัก รับรองว่าใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวทุกคน ร้านคอฟเฟิลแบบฉบับญี่ปุ่น มากับรสชาติที่ไม่ซ้ำใคร เห็นแล้วต้องลอง เค้กไข่ไต้หวันที่หลายๆคนติดใจ เนื้อนิ่มรสชาติก็อร่อย อีกหนึ่งเมนูที่ต้องห้ามพลาด โซโด โดนัทเนื้อนุ่ม มีดิปให้เลือกจิ้มแสนอร่อย หรือจะสั่งเป็นแบบสอดไส้ครีมก็ได้นะ ไส้แน่นทะลักออกมาเลยทีเดียว ข้างกันเป็นร้านขนมหวานญี่ปุ่น อันนี้ยังไม่เคยลองชิม คงต้องลองดูสักครั้ง บาบิคาสเทลล่า ร้านขนมญี่ปุ่นไซส์มินิ แป้งนุ่ม รสชาติไม่หวานเท่าไหร่ ขนาดพอดีคำ อุริปัง ขนมปังกระเทียมสไตล์เกาหลี เห็นเขาว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอน อบสดจากเตาทุกวัน มาการองหลากสี สีสันดึงดูดให้น่าลิ้มลอง ขนมหวานที่แสนอร่อย งานนี้มีขนมจากญี่ปุ่นเยอะมาก บางร้านผมแทบจะไม่รู้จักเลย สงสัยตกยุคกับเขาไปแล้ว โมจิคุกกี้ คุกกี้สูตรโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่น สอดไส้โมจิเนื้อนุ่ม ขนกันมาให้ชิมถึงที่นี่ ซื้อสี่แถมหนึ่งด้วยนะ เดินมาตอนนี้ท้องเริ่มหิวแล้วครับ คงต้องหาอะไรรองท้องสักหน่อย แล้วจะกินอะไรดีนะ เดินมาเจอร้านนี้กำลังปิ้งขนมปังกันเลย ดูน่ากินจัง ขนมปังปิ้งเนยสอดไส้ไอศกรีมด้วย มีให้เลือกเป็นขนมปังชาโคด้วยนะ ชิ้นละ หกสิบเก้า บาท หรือจะใส่ไอศกรีมสองลูกก็ แปดสิบเก้า บาท ของผมเลือกเป็นขนมปังปิ้งเนย ใส่ไอศกรีมช็อกโกแลต ได้แล้วครับ น่ากินไหมล่ะ ขอเดินไปเสิร์ฟให้น้องแทมก่อนนะ กำลังนั่งรอกันอยู่โน่นไง เสิร์ฟถึงที่แล้วครับ กินกันได้เลย ตอนแรกน้องแทมบอกจะกินแต่ไอศกรีมอย่างเดียว แต่พอเห็นขนมปังที่กรอบและหอมไปด้วยเนย เลยตักกินใหญ่ อร่อยไปเลย โชยุดูท่าจะแย่ซะแล้ว อยู่ในรถเข็นนานสงสัยจะเบื่อ หรือว่างอนที่พามาอาบน้ำ นี่ถ้าพูดได้คงจะบ่นน่าดู แวะพักกินเสร็จก็เดินมาซื้อขนมต่อ ขนมปังรูปปลาที่เล็งไว้ ว่าเดี๋ยวจะกลับมาซื้อ ขายอันละ หกสิบเก้า บาท ถ้าซื้อสามอัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะ ของเขาอร่อยจริงๆ ซื้อไปกินประจำเลย มาเจอร้านนี้ต้องหยุดแวะดู ของเขามาใหม่เพิ่งเคยเห็น ไอศกรีมเม็ดจิ๋วสุดครีเอทจากเกาหลี เด็กๆเห็นแล้วต้องร้องจะกิน ท้ายต้องวนกลับมาซื้อ ทนคำเรียกร้องของน้องแทมไม่ไหว สตรอเบอรี่เสียบไม้เคลือบน้ำตาล คราวนี้น้องแทมบอกอยากลองแบบเคลือบช็อกโกแลตดูบ้าง ไม้ละ หกสิบ บาท ซื้อสองไม้ หนึ่งร้อย บาท แต่ละร้านขนของกินกันมาอย่างจัดเต็ม แข่งขันประชันความอร่อยกันน่าดู ไม่มีร้านไหนยอมแพ้กัน ตรงนี้มีผลไม้ขายด้วย กินขนมกันมาเยอะแล้ว ต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ มาตรงนี้ก็ยังมีไมโลอีกร้าน เป็นที่นิยมกันน่าดู ขอใส่กระติกสักใบได้ไหมครับ นี่ถ้าโชยุกินขนมเป็น สงสัยคงบอกอยากลองชิมดูกับเขาบ้าง ขนาดคนยังอดใจไม่ได้ แล้วแมวอย่างโชยุจะอดใจได้หรอ งานนี้สายกินต้องห้ามพลาด เป็นอีกงานที่มีของกินมากมาย ให้พวกคุณได้มาลิ้มลอง แล้วคุณจะอดใจไม่ไหว ต้องมีซื้อกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือแน่นอน ก็แต่ละร้านเขาจัดเต็มกันขนาดนี้นี่นา ใครดูคลิปนี้แล้วอดใจไม่ไหว อยากจะมาหาขนมกินแบบพวกเราก็มาได้นะครับ งานเขาจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์โน่นแน่ แล้วคอยติดตามนะครับ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน รับข่าวสารคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้คงต้องพาโชยุกลับบ้านแล้ว คงอยู่ในรถเข็นจนเบื่อ อยากจะออกมาจะแย่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย